โอ้ยเล่นน้ำม่วนแท้เนาะ
โอ้มีแต่หน่วยงามครับผม
ว่าเย็นก็ได้
โอ้ เน่าก็มีครับผม
รอบนี้คือคือวังหันบ่ใส่ <laughs> ได้สองหน่วย เนาะรอบนี้คือคือล่ะ
สองหน่วยบาทนี่คือคืออะไรนี่
อืม
โอ้แต่หน่วยใหญ่เลยเต็มเต็มเลยครับ
คือสิได้ออมแล้วล่ะเอาไปเอามา
ออมนี่
โหดนะ มานอยู่บ่ละรอบนี้
ฮะ
บกบก
ฮะ
บกหอยอยู่ในน้ำลึก
มันหอนแห้ง
โอ้ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
แล้วเท่าคือไก่ที่พ่อได้อ้อมนะบ่สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว เอฟ ซี นักล่าเฮ็ดเมเตโปเตปลาแตกเด้อ มื้อนี้พาหางุมหอยขมครับผม หาหอยจูบครับ
มื้อ มื้อนี้ให้พ่อเตยเล่นน้ำ
เล่นน้ำชะแดดเนี่ยนะครับผม
ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกหมองทุกบอนขอสวัสดี เอฟ ซี ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้อง นักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกมื้อนี้ แหวกแนวเด้อพี่น้อง บ่ได้เข้าป่าเนาะพ่อเตยมื้อนี้
แม่น
พาพี่พาน้องหากินหาอยากน้ำทงไห้ทงหน้าเฮ็ดก็บ่ปานใดเนาะพ่อเตย
ติดภารกิจทั้งบ้านแน่พี่น้อง
แม่นก็อยากเฮ็ด
ก็เลยหากินน้ำบ้านไปก่อน
เฮ็ดงดแน่ก็เลย อยากทำงานไปแน่ล่ะพี่น้องทำงานทางบ้านไปนำแน่เนาะก็เลยพาพี่พาน้องมาหากินหาอยากน้ำทงไห้ทงหน้างมหอยขมพี่น้อง มีบ่ละพ่อเตย อากาศร้อนๆ ถืออามเพิ่นปันหยังเลย
โอ้มีแต่หน่วยใหญ่เถอะ
โอ้มีแต่หน่วยใหญ่ๆเลย
แต่หน่วยใหญ่ๆเลยครับ
มามาเบิ่งพุ่นน่ะป๊าด
จูบดากจักบาทครับผม
<laughs> ไป
จูบดากหอยนะครับตัดแล้วก็ ออมครับ
ออมออมเนาะ
ออมหอยครับผม
แม่นหอยขมหน่วยใหญ่ๆเลย
หน่วยใหญ่ๆเลยครับ
แต่ว่าช่วงนี้สิหายากแน่เนาะน้ำหลาย
แม่น น้ำหลาย
แต่ว่าคัน หาได้เพิ่นก็อ้วนเด้อพี่น้อง แบกแนวพี่น้อง หากินแนวใหม่มื้อนี้เนาะ พาชมบรรยากาศน้ำทงไฮทงนาอ้าวหอยเชอรี่
หอยสลีก็เอาคือเก่าแหละพ่อเตย อ้วนๆครับผม
หอยเชอรี่ก็หน่วยบักใหญ่เลย พาชมบรรยากาศน้ำทงไฮทงนาพี่น้องพิกัดกับบ้านหุ่นคอตำบลหุ่นคออำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลคือเก่าล่ะพี่น้อง บ่ได้เข้าป่าหาเห็ดมื้อนี้ มื้ออื่นก็คือสิพ้อกันอยู่ป่าน้องเมกเนาะพ่อเตย
แม่น คือเก่าแหละพ่อเตย
จักสิโศกสิมานบ่ดอกพี่น้องเฮ็ดงดเมื่อวานคันเฮ็ดผึ่งเขาใหญ่บ่ซอย <laughs> ก็บ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะพ่อเตยเมื่อวานนี่
แม่น
เฮ็ดหยังก็บ่ค่อยมีพี่น้อง เฮ็ดกอก็ บ่หมานเนาะห่มเฮาไปบ่มี
นี่
เฮ็ดผึ่งกะหม่องละดอกสองดอก
โอ้ยจะนอนอ้วนเนี่ย
อืม
ปุ๊บปุ๊บเลยมาเต็มจุบุ่มเลย โอ้ย ผมก็ได้อ้อมอยู่พี่น้องเอ้ยแค่นี้
หน่วยใหญ่ๆ ต่อยก้นพี่น้องตัดก้นก้น ออมมือแรง
แม่
ไปแช่น้ำไว้เนาะให้มันคายดิน
แม่
เพราะว่าหอยนี่ หอยขมในช่วงโอ้หอยงมนี่เพิ่นสิมีดินพี่น้อง
แม่
ดินเพิ่นสิหลายต้องแช่น้ำไว้ซะก่อน
เย็นน้ำแล้วพ่อเต้ยมื้อนี้
<laughs>
โอ้ยจะหน่วย เต็มเต็มเลย
แต่อ้วนๆใหญ่ๆหน่วยใหญ่ๆ หอยน้ำลาย ช่วงนี้ฝนก็บ่ปานใด
แม่น กินดี
พาหากินหาอยากไปเรื่อยๆล่ะ เขาทั้งบ้านแม่เตยเป็นโรคเด้อพี่น้อง เพิ่นแดงเนาะพ่อเตย
แม่
เพียบ่จังว่ามันบ่เคยเป็นแนวนี้จักเทื่อ เบิดฤทธิ์ปุ๋ยแล้วก็มาแดง จักสิได้กินได้ยากบ่ดอกพี่น้องเอ้ยข้าวน้ำทามปลาก็ได้ปีนี้ เริ่มต้นดีลงท้ายสิเป็นจั่งใด อะ ไปเรื่อยๆงมไปเรื่อยๆ
อืม
อืม หลายหน่วยตัวนี้อยู่เทิงตื่นๆบ่น้ำปลาหญ้าบ่
อืมนั่น แม่นเต็มหน่วยใหญ่ดีสันนะ
น่ะโอ้ยหลายแฮง
อืมเต็ม
มีแต่หน่วยใหญ่ๆเลย
เต็มเต็มดีแฮะ
โอ้ย
ผู้เจ็บ หน้าพระจุบุมจิ้มบิมอยู่พุ่น
เต็มเต็มหน่วยใหญ่ๆโอ้ สุดยอดเลยหน่วยหอยหอยจูบหอยขม จักหน่อยขาดฝนเพิ่นก็เขาไงล่ะพี่น้องบัดนี้ หอยอยู่ในไงในขี้ตมเพิ่น บ่มีดินพี่น้องอยู่จั่งซี้นี่ ดินหลายต้องแช่ซะก่อน อู้อ่อนซ้อนหน่วย สะออนหน่วยเพิ่น
อย่างนี้พุ่นน่ะ
ง่ายมองง่ายมอง เอา เปลี่ยนจากมองหันมามองนี่บัดนี้
อืมอ้วนดี
หน่วยใหญ่ๆ โอ้บ่ถืออามปันหยังบรรยากาศร้อนๆแดดแห้งคักเลยมื้อนี้
อืม
โอ้แต่หน่วยใหญ่เนาะ
กินเสียงไข่อยู่
เอ้ย มีโซ่หน่วยหมกหอย <laughs> มีแต่หน่วยใหญ่ๆเลย สุดยอดเลยหน่วยหมกหอยนี่ มีบ่พอเตย อ๋อยังมียังมีหน่วยเนาะ
น้อยน้อยน้อยนะมันเป็นหน่วยงานครับผม สวยเลยครับ
โอ้
ใกล้จะได้ถ้วยนึงเลยใกล้พ่อออมเลยนะครับผม
มีบ่ละพอเตยเตยบวก
โอ้พ่อโตอยู่ อ้าว
เอา
วางนี่กัน ใกล้สิพ่อได้อ้อมอ้อมแล้วนะพี่น้อง อ้าว
บักหอยน้ำหลายเนาะมันขึ้นไปอยู่ทุกทิศทั่วสารทิศเลยมาน้องใหม่เลยเด้อพี่น้อง
มันลามหลาย มันถึงเครื่อง แมน
แต่ว่าบักหอยก็ยังอืดอยู่ ยามเพิ่นโหมหลายเด้อพี่น้องน้องนี่
แมน อ้าว
โอ้พอเตยได้ โอกาสลอยน้ำเลยฮ้อนๆ
ลอยไปไกลก็บ่ได้พี่น้องฮ้อนเนี่ย
โอ้ยเล่นน้ำม่วนแท้เนาะ
โอ้มีแต่เนื้องามครับผม
ว่าเย็นก็ได้
โอ้ เน่าก็มีครับผม
หน้าแล้งเนาะเพิ่นเน่า
ขึ้นแต่ หาแต่เฮ็ดหลายพอเตยเลยน้ำเลยเด้อ
หากินหาอยากแนวใหม่
แม่น
แผนใหม่หาหอยขมไปออม
หมู่เพิ่นว่ากินแต่เฮ็ดหลายพอเตยบ่มีวิตามินเพิ่นว่า
หอยซะ เปลี่ยนแปลงใหม่ อากาศร้อนเนาะ โหดหมดเด้อบานนี่หมดหาหอยเด้อบานนี่ จนได้หมดปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ยสิได้ออมบ่เนาะ
โอ้
พูด
นี่ของดีหรือของบ่ดีดิอุ้ย
ห่วย โอ้ยเต็มกำเพิ่นเลยบานนี้
มันอยู่เลิกตัวเว้ย ฮะสิได้มุดเลิกๆระบาด
ห่วย
ฮ่าเพิ่น
เต็มเลย
มันอยู่เลิกๆเว้ยมันอยู่เลิก
อ้ามันล่ะ
ๆฮะ
มันร้อนบ่ฮะ
มันร้อนอากาศร้อนบ่วะ
อากาศร้อนบ่พุ่นน่ะ ถืออามเพิ่นคักบาน อากาศร้อนเพิ่นลงเลิกบ่ เอาเบิ่งรอบนี่ มีบ่บาน <laughs> มีบ่บานนี่
ได้สองเว้ย
<laughs> โอ้ย บ่คือบ่คือ เอา ลงไปอีกแล้วบานนี่ คือบ่นอรอบนี่ มีอยู่บ่ คืออยู่บ่พ่อเตยอะเออ
คือแล้วละคือแล้วคือแล้วคือแล้ว
รอบนี้คือคือวังหันบ่ใส่ <laughs> ได้สองหน่วย เนาะรอบนี้คือคือล่ะ
เดี๋ยวสองหน่วยบาทนี่คือคือแล้วนี่
อืม
โอ้แต่หน่วยใหญ่เลยเต็มเต็มเลยเถา
คือสิได้ออมเลยล่ะเอาไปเอามา
ออมเนาะ เออ กูเพื่อนมันห่อนบ่มันต้องเลิกบ่
อืม คุ้มค่าหมดอยู่ดอก โอ้ยลงทุนขนาดเลยบาดนี้ หมดอย่างขนาดเลย โหดนะ มานอยู่บ่ละรอบนี่
ฮะ
บกบก
เอ๊ะ
บกหอยอยู่ในน้ำลึก
มันห่อนแห้ง
โอ้ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
แล้วเฒ่าคือไก่สิพ่อได้อ้อมน่ะบ่
หน่วย คือมากแล้วละออมคือสิเหลียวเลี้ยงอยู่
คือแล้วบ่ เออคือคือแล้วพี่น้อง
คือ มีแต่หน่วยใหญ่เก็บบักเขือใส่น้ำพร้อม เอา เปลี่ยนจากมุมนั้นมาเป็นมุมนี้บาดนี้ สิมีบ่ละพ่อเต้ย คืออยู่บ่ได้จักหน่วย
เจ็ดหน่วย
<laughs> มุดน้ำจนตาดำตาแดงละ
อ่า เดี๋ยวพ่อได้อ้อมแล้วล่ะพี่น้อง
สิ เอาพ่อออมกับพ่อ
อ่า
หน่วยใหญ่ๆเนาะ
นี่เจ็ดหน่วยไง
แม่เอาได้พ่อออมแล้วล่ะ
เดี๋ยวอ้อมนึงแล้วละ
แม่นแม่น เดี๋ยวแรงแล้วล่ะพี่น้อง หาอาหารบ้านเฮาเนาะหน่วยใหญ่ๆตาสะออนหน่วยเพิ่น
โอ้หน่วย หน่วยใหญ่แฮง จากสี คือแม่น
<laughs> สุดยอดเลยนี่ค่ะพี่น้องก็สรุปคลิปในวันที่ ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้อง นักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเลาะทงไฮ่ทงนา หากินหาอยากน้ำห้วยน้ำหองเนาะน้ำบวกน้ำนอง พาพี่พาน้องงมหมกหอยมื้อนี้ ออมแรงมื้อนี้ติดภารกิจบ่ได้เข้าป่าพี่น้อง อยากเฮ็ดงานทางบ้านซะก่อนซ้ำเฮ็ดงดเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปนำพี่น้อง มื้ออื่นก็คือสิพ้อกันใหม่อยู่ป่าน้องเมกพี่น้องอยู่ป่าน้องเมก ไปตามล่าเฮ็ดอีกคือเก่าล่ะสิมีเฮ็ดหยังออกแน่เนาะช่วงนี้เป็นช่วงเฮ็ดงดเฮ็ดวาย จักสิโศกสิมานบ่เนาะมื้ออื่นนี่ไปมื้ออื่น กลับมาหลุนมาส้มน้ำแม่เตยพ่อเตยเบิ่งเด้อพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตก ขอบคุณทุกหม่องบอนเด้อที่ เป็นกำลังแรงใจให้กับนักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ หาพ่อได้กินแรงพี่น้องหมานอยู่บักหอยเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม